สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแอร์ Haier นะครับตัวนี้เป็นโฉมปี 66 นะครับ Haier Inverter นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่น HSU12VQAA03T1F นะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับขนาด 12,300 BTU นะครับนี่คือข้างบนเป็นคอยล์เย็นนะครับนี่ข้างล่างเป็นคอยล์ร้อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพามาดูคุณสมบัติข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ใช้ท่อขนาด 3 หุ่นและ 2 หุ่นนะครับโดยท่ออัดเป็นท่อ 2 หุ่น ท่อโลหรือท่อดูดเป็นท่อ 3 หุ่นนะครับนี่คือตัวคอยล์เย็นนะครับที่เราแกะกล่องออกมาจะติดบ้านลูกค้านะครับ นี่ครับมีตัวหนังสือ Haier อยู่ตรงกลางนะครับ และมุมล่างขวาก็จะมีคำว่าอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ มาดูข้างฉลากเบอร์ 5 นะครับมีการแปะ การรับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปีนะครับและการรับประกันตัวเครื่อง 5 ปี และ Haier Care นะครับการติดต่อศูนย์บริการนะครับ1789 นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ฉลากเบอร์ 5 กันนะครับเดี๋ยวไล่มาจากข้างบนนะครับเป็นการประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ เครื่องปรับอากาศเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับค่าไฟ 8,889 บาทต่อปีนะครับ ค่า SEER ค่าตัวนี้ยิ่งมากยิ่งประหยัดไฟนะครับ 16.00 นะครับ BTU ต่อชั่วโมงต่อวัตต์นะครับ ต่อมาก็เป็นยี่ห้อ Haier นะครับ ต่อมาก็รุ่นนะครับ รุ่น HSU12VQAA03T1F นะครับ ล่างสุดก็เป็นขนาดนะครับ 12,300 BTU ต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือของฉลากเบอร์ 5 นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวคอยล์เย็นนะครับ ตัวเคส หรือตัวโครงเป็นสีขาวนะครับเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ โดยฝาบนของแอร์ทั้งมุมซ้ายและขวาจะมีลายเส้นอยู่นะครับ โดยความยาวของแอร์ตัวนี้นะครับ80 เซนติเมตรนะครับ และมีความสูงอยู่ที่29 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กิโลกรัมนะครับ ข้างก็จะเป็นแผ่นเพจ บอกรุ่นบอกขนาดนะครับ มีมอก.รับรองนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ เฟสเดียวหรือ 220 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะมีฟิลเตอร์อยู่2ข้างนะครับข้างซ้ายและข้างขวานะครับฟิลเตอร์ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ โดยคอยล์เย็นจะมีเคลือบสารสีฟ้ามานะครับ เพื่อการระบายความร้อนได้ดีขึ้นและทนต่อการผุกร่อนนะครับ เนี่ยครับ ตัวคอยล์เย็นตัวนี้เป็นคอยล์ทองแดงนะครับ เคลือบสารสีฟ้านะครับ มีฟิลเตอร์ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ อันนี้ฟิลเตอร์ฝั่งขวานะครับ ตัวนี้ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับก็จะมีไฟสถานะแสดงอุณหภูมิบอกไว้อยู่นะครับเวลาเรากด ปรับอุณหภูมิหรือเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ สีพัดลมโพรงกระรอกนะครับเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับข้างในครับ พัดลมโพรงกระรอกเป็นสีขาว บานสวิงหรือบานเกล็ด ปรับทิศทางลมนะครับขึ้นลงนะครับเป็นบานใหญ่บานเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวคอยล์ร้อนกันนะครับนี่คือหน้าตาตัวคอยล์ร้อนนะครับ ความยาวของคอยล์ร้อนนะครับ70เซนติเมตรนะครับ สูง 54.4 เซนติเมตรนะครับ กว้างนะครับ 24.5 เซนติเมตรนะครับ พัดลม คอยล์ร้อนตัวใบพัดจะเป็นสีขาวนะครับ นี่คือแผงคอยล์ร้อนจะเป็น แผงทองแดงนะครับเป็นท่อทองแดงนะครับนี่ครับเคลือบสารสีฟ้านะครับเพื่อทนต่อการ ผุกร่อนและการระบายความร้อนได้ดีนะครับนี่นะครับ ลมออกด้านหน้านะครับมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ เนี่ยครับ คอยล์ร้อนนะครับ น้ำหนักของคอยล์ร้อนนะครับ 20.6 กิโลกรัมนะครับและเสียงเวลาคอมเพรสเซอร์หรือคอยล์ร้อนทำงานนะครับ51 เดซิเบลนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของแอร์รุ่นนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับโหมด sleep นะครับ หรือโหมดในการนอนหลับนะครับจะปรับอุณหภูมิในการนอนหลับให้เรานอนสบายยิ่งขึ้นนะครับแอร์จะไม่เย็นมากนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ Self Cleaning นะครับเป็นฟังก์ชันทำความสะอาดอัตโนมัตินะครับโดยแอร์จะปรับอุณหภูมิให้ลดลงอัตโนมัติจนเกิดการเป็นน้ำแข็งนะครับปกคลุมทั่วคอยล์เย็นนะครับเพื่อชะล้างสิ่งสกปรกออกจากคอยล์เย็นนะครับ โดยฟังก์ชันนี้จะทำงานประมาณ 20 นาทีนะครับ คุณสมบัติต่อมานะครับ Turbo Cool นะครับคือเร่งความเย็นให้เร็วมากขึ้น 47% นะครับโดยพัดลมคอยล์เย็นจะทำงานเต็มที่นะครับ คุณสมบัติต่อมานะครับ Triple Airflow นะครับคือระบบเร่งแรงลมได้ไกลขึ้นเร็วขึ้น แรงขึ้นและเพื่อส่งมอบลมเย็นได้ทั่วทุกมุมห้องสะดวกสบายขึ้นนะครับระบบนี้นะครับ คุณสมบัติต่อมานะครับ Inverter Technology นะครับระบบปรับอากาศประหยัดพลังงานและประหยัดไฟสูงสุดพร้อมรักษาระดับอุณหภูมิภายในห้องให้คงที่และมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต่อไปจะพาเพื่อนๆทุกท่านไปดูตำแหน่งคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนอยู่นะครับและหลังการติดตั้งเสร็จจะลองเปิดแอร์ test ฟังเสียงคอยล์เย็นและคอยล์ร้อนดูนะครับว่าจะเสียงดังขนาดไหนครับ ช่างก็ได้ติดตั้งแผ่นเพจกับผนังและเจาะรูท่อน้ำยาออกแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะยก คอยล์เย็นขึ้นมาใส่นะครับ อันนี้กลางห้องนะครับ และคอยล์ร้อนก็ได้ ใส่ขาแฝนแล้วยกคอยล์ร้อนใส่แล้วนะครับกำลังกวดน็อตอยู่นะครับต่อไปก็จะวางท่อน้ำยานะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จทำระบบเสร็จต่อสายไฟเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดแอร์กันนะครับ กดเปิดแอร์ครับที่ปุ่มสีเขียวนะครับก็จะมีไฟบอกอุณหภูมิขึ้นที่ตัวคอยล์เย็นนะครับ แล้วก็ตั้งที่โหมด cool นะครับหรือโหมดความเย็นนะครับนี่นะครับพร้อมกับปรับอุณหภูมิตามใจชอบนะครับ23 24 25ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ตอนนี้ speed พัดลมอยู่ใน speed สูงสุดนะครับ เพื่อที่จะให้ห้องเราเย็น เร็วๆชื่นใจนะครับ แต่เพื่อนๆก็ลองฟังเสียง ตัวพัดลมคอยล์เย็นดูนะครับ ตัวนี้ปรับ ทิศทางลมซ้ายขวานะครับ แต่รุ่นนี้ปรับไม่ได้นะครับปรับได้ด้วยมือนะครับ แต่กดรีโมทก็จะมีเสียงอยู่นะครับและสัญลักษณ์ในตัวรีโมทก็จะทำงานตามที่เรากดนะครับแต่ในคอยล์เย็น ไม่ทำงานครับตัวนี้เป็นบานสวิงขึ้นลงนะครับนี่ครับ อยู่ฝั่งขวานี่ครับ ปรับได้นะครับบานสวิงตัวนี้นะครับหรือปรับทิศทางลงขึ้นลงนะครับได้นะครับ หรือปรับให้หยุดนิ่งก็ได้นะครับ ตัวฝั่งซ้ายและขวา ทิศทางลมปรับไม่ได้นะครับ ในรีโมทจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอย่างเดียวนะครับแต่ในคอยล์เย็นไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดคอยล์ร้อนทำงานกันครับว่าจะเสียงดังขนาดไหนครับตอนนี้ทำงานแล้วครับเพื่อนๆลองฟังเสียงคอมเพรสเซอร์ดูครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับ และคอมเพรสเซอร์ก็ทำงานแล้วนะครับเนี่ยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับครับสวัสดีครับ